ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในเวลาที่ลูก เจอสิ่งใดที่มากระทบลูก ให้ลูกอยู่ในศีลธรรม เหมือนอยู่ในบ้านเถิด แล้วลูก จะเป็นผู้ที่มี ใจชนะ อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลาย คำทั้งหลายที่กล่าวมานี้คือ ไม่ว่าเวลาที่ลูกนั้น จะเจอกับปัญหา ต่างๆทั้งหลาย เจอกับเสียงด่า เสียงนินทา เจอ กับอะไรก็ตาม ที่กำลังเข้ามา เพื่อสอบจิตของลูก กระทบลูก ให้ลูกนั้นต้องเป็นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เข้ามาสอบลูกนั้น ให้ลูก จงตั้งสติ ตั้ง สติของตนนั้น ไว้ให้ดี เหมือนเป็นกำแพง กั้น ตนเอง ไม่ให้สิ่งกระทบนั้น เข้ามาถึง ในจิตของตน ในใจของตน ในกายของตน ลูกทั้งหลาย สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น ปัญหาทั้งหลายนั้น ไม่ว่า จะเป็น ปัญหาแบบไหน ก็ปล่อยให้เขา เป็นไปเถิด ลูกอย่าเอามือไปแตะ อย่า ไปทำในสิ่งที่ จะพาให้ลูกนั้น ต้องเหนื่อยต้องเป็นทุกข์ด้วยเลย เหมือนสมมติว่า ถ้ามีคนคนหนึ่ง ถ้าเกิดว่า เขาด่าเรา เราก็ไม่ต้องไปผิดศีล พูดคำหยาบคายหรือสิ่งที่กระทบด่าเขาคืน ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นหรอกลูก เพราะหากว่าเราทำอย่างนั้น เราก็จะปนเปื้อนด้วย ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม ให้ลูกนั้นอยู่ในศีล ศีลคือการสำรวม และอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ในสิ่งที่ตนนั้นรักษาอยู่ เหมือนกับอยู่ในบ้าน ลูกเอ๋ย การที่เรารักษาศีลนั้น ก็เหมือนการที่เราอยู่ในบ้าน อยู่ในกรอบ ที่เป็นของตนเอง มีบ้าน มีกำแพง ที่ปกคลุมดูแลเราอยู่ ลูกทั้งหลาย ปัญหา ที่มันพัดผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หากว่าลูกนั้นควบคุมตนเองให้อยู่ในกรอบของศีลธรรม เหมือนผู้ที่ควบคุมตนให้อยู่ในบ้านไม่ได้ นั้นย่อมต้องออกไปเผชิญ และเป็นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย สมมติว่า ฝน นั้น คือปัญหาที่พัดเข้ามา ต่อให้ฝนมันจะตก หากว่าเราอยู่ในบ้าน มันจะตกแรงขนาดไหน เราก็ไม่เปียก เมื่อเวลาผ่านไป มันก็หยุดตกเอง เมื่อมันหยุดตกแล้ว เราก็เดินออกไป ก็เหมือนบุคคลที่รักษาศีลเอาไว้ ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจปล่อยกาย ปล่อยวาจาของตน ให้ละเมิดต่อศีล คือไปด่าหรือกระทำโต้ตอบกับคนอื่น เมื่อเรานั้นไม่โต้ตอบ ไม่กระทำในสิ่งที่บกพร่องไปในศีล เขาด่าไปเขาทำไป ถึงเวลาเขาก็หยุดเอง ถึงแม้ว่าเราจะไปเถียงเขา เดี๋ยวเขาก็หยุดอยู่ดี ถึงแม้ว่าเราไม่เถียงเขา ก็หยุดอยู่ดี ฉะนั้นลูกเอ๋ย การโต้ตอบนั้น มีแต่จะทำให้ปัญหานั้นบานปลาย ทำให้ตนนั้นต้องเป็นทุกข์ ทำให้ตนนั้นต้องไปปนเปื้อนด้วย เหมือนเวลาที่ฝนตก หากว่าลูกวิ่งออกไป ย่อมแน่นอนว่า ลูกก็ต้องเปียกฝน ถึงแม้ลูกนั้นจะถูก ลูกก็ต้องเปียก บางทีก็ต้องเป็นไข้ เป็นหวัด ไม่สบาย เพราะการออกไปตากฝน เช่นเดียวกัน ถึงแม้หากว่าลูกนั้นจะถูกขนาดไหน แต่หากว่าลูกควบคุมตนเอง ให้อยู่ในขอบของศีลไม่ได้ ละเมิดศีลด้วยวาจาด้วยกาย ด้วยการกระทำที่ทำออกไป ลูกก็ต้องเจ็บ ต้องทุกข์ ต้องปนเปื้อนอยู่ดี จงรู้จักรักษาศีล อยู่ในกรอบของศีลธรรม อย่าไปละเมิดหรือทำตอบโต้ในสิ่งที่เข้ามากระทบ และทดสอบเราเลย เราจะได้เป็นผู้ไม่ทุกข์ ไม่หลง อยู่ในสรรพสิ่งนั้น เราจะได้ไม่ต้องปนเปื้อนอีก เช่นเดียวกัน ถ้าแดดมันร้อนมาก เราไม่สามารถที่จะไปสู้กับไอแดดนั้นได้ เราก็จงอยู่ในบ้านเถิด อย่าไปยุ่งกับมันเลย เพราะหากว่าเราเดินออกไป แดดต้องเผาเราแน่นอน มันร้อนมาก ลูกก็จงอยู่ในบ้าน ไม่ต้องออกไป เหมือนผู้ที่รักษาศีล ไม่ละเมิด และทำสิ่งที่บกพร่องออกนอกเหนือศีล เมื่อลูกไม่ออกนอกเหนือศีลแล้ว ไม่ว่าแดดมันจะร้อน ถึงเวลามันก็ล่มไป ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างนอก หากว่าเรามีบ้านคลุ้มกันเราแล้ว เราก็ไม่ต้องเดือดร้อน ฝนตกก็ไม่ต้องเปียก แดดออกก็ไม่ต้องร้อน ปัญหาที่กระทบมาจะเป็นแบบไหนก็ตาม หากว่าเราอยู่ในศีลแล้ว ทุกอย่างมันก็จะกระทบมาถึงที่ตัวของเราไม่ได้ และลูกทั้งหลาย จงจำไว้ดังนี้เถิดว่า ลูกจงปลูกบ้านที่หนักแน่น ทุกวันลูกจงต่อเติมบ้านของลูก บ้านคือศีล ศีลที่คลุมตัวของลูกเอาไว้ คลุมจิตเอาไว้ ไม่ให้ กระทำในสิ่งที่จะทำให้ตนเป็นทุกข์ เปรียบเสมือนเป็นบ้าน บ้านที่ลูกปลูกนั้น มันดูแล มีรูรั่วตรงไหนหรือเปล่า ตรงไหน ที่มันยังไม่เข้มแข็งพอ มีกำแพงชั้นที่หนึ่งแล้วแข็งแรงพอหรือยัง ถ้าแข็งแรงยังไม่พอ สร้างกำแพงชั้นที่สอง เมื่อกำแพงชั้นที่สองมีแล้วแข็งแรงพอหรือยัง ถ้ายังไม่พอ ให้สร้างกำแพงอันที่สามอีก หลังคา มุงด้วยอะไร แข็งแรงพอหรือเปล่า ถ้าลมพัด พายุแรงๆมันจะเปิดไหม มันจะพังไปไหม ต้องสร้างหลังคาที่แข็งแรง มีหนึ่งชั้นแล้วไม่พอ ต้องมีสองชั้นสามชั้นไปอีก ทำเช่นนี้แหละลูก คอยตรวจตราดูเสาต้นไหนที่ไม่หนักแน่น จุดตรงไหนที่บกพร่องไป ลูกเอ๋ย จงดูแลบ้านแห่งศีลธรรมของลูกให้ดี ปลูกมัน ให้หนักแน่น อย่าให้พายุหรืออะไรมากระทบทำให้มันผุพังและเสียไปได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ไม่ว่าปัญหาที่กระทบมานั้นคืออะไร จะเป็นสิ่งไหน เรา จงรักษาศีลเปรียบเหมือนสร้างบ้านที่แข็งแกร่ง เอาไว้ ป้องกันพายุทั้งหลายเหล่านั้นเถิด แล้วลูกจะเป็นผู้ที่เป็นสุข ไม่ปนเปื้อนไม่เป็นทุกข์ ถึงแม้ว่าพายุจะแรงขนาดไหนถ้าเรามีบ้านที่แข็งแรงแข็งแกร่ง มีที่อยู่ที่อาศัยที่คลุมเราไว้แล้ว เราก็จะไม่เป็นอะไร ไม่ว่าจะมีแสงแดดที่ร้อนแรงขนาดไหน หากว่าเราได้สร้างบ้านไว้แน่นหนาแล้ว เราก็จะไม่เป็นทุกข์อะไร เมื่อถึงเวลา พายุก็จะผ่านไป ฝนก็จะหยุดตก แดดก็จะหยุดร้อนเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ไม่มีทางหรอกลูกว่าฝนจะตกตลอดไม่มีวันหยุด ไม่มีทางหรอกลูกว่าแดดจะร้อนตลอดไม่มีวันลม ไม่มีทางหรอกลูกพายุจะเกิดขึ้นตลอดเวลาไม่มีทางหยุด เรา จงอยู่นิ่งๆในสถานที่ที่เรา ได้สร้างเอาไว้อย่างหนาแน่นแล้วเถิด รอให้พายุผ่านไป ฝนผ่านไป แดดอันเร่าร้อนนั้นผ่านไปก่อน เราค่อยเดินออกจากบ้านไป เราจะได้ไม่เป็นทุกข์ จะได้ไม่ปนเปื้อนอีก จงกระทำเช่นนี้ อย่างนี้ทุกๆคน ใครที่ฟังแล้วเข้าใจ ก็นำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ใครที่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ ต้องใช้เวลาในการฟัง2 รอบ 3 รอบ ฟังให้เข้าใจ เข้าถึงในเสียงธรรมนี้ เพื่อจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของลูกทั้งหลายเถิด สาธุ